ไม่ต้องกลัวครับไม่เป็นไรจะไม่ล้าง
ไป แฮปปี้ไปด้านโน้นเลยลูก
ใช้มือบีบเทเลยครับ
เทเลยเทเลยอย่ามือบีบลูกเทเท
เลยไม่ต้องใช้มือครับแล้วก็ป๋องเทเลยลูกไปเลย
อ่า
มาทางนี้จับมานี้หนู
เอนจี้ไม่ต้องกลัวลูกเอนจี้ไม่ต้องกลัว
ของวางเลยลูก
เมื่อเช้าพี่ชายบอกว่าอะไร ให้ฟังเสียงหมูใช่ไหมลองฟังดูเสียงหมูร้องไงลูก
ฟังเลยหมูจะกินแล้วครับ
ใครยังไม่จับหมูมาลองจับดู ลองสัมผัสดู ลองไปลูบๆหมูดู แบบนี้ลูก
เกสเอนจี้ลองตัวหมู
ลองดู
จับได้
เอนจี้หนูน่ารักน่ารักเห็นไหม เอนจี้ลองจับหมูก่อนเกส จับได้จับได้มานี่มา มานี่มาไม่เอาไปจับได้ อาจารย์ใช้นี่ไงจับได้
ลูกดูลองสัมผัสดูเป็นไงนิ่มหรือแข็ง
นี่ไงเดี๋ยวมาอยู่ด้วยเดี๋ยวมาอยู่ด้วย เฮ้ย
ไปแล้วลองจับ1 2 3นี่เออนั่นแหละ
อาจารย์ใจไม่จับก็ได้ ไม่เห็นนะไม่ทำอะไรเลยลูก
นี่ไงนี่ตาจับหมูเนี่ย น่ารักดีมาดิมาตบกันโอ้หมูน้อยหมูน้อย
นู่นป๊าพาเข้าไป
เยอะโตไป
ป๊าพาเข้าไปดูนู่น
นิตานิตา
นี่ไงนี่ไงจับอย่างนี้ออกมา
มาจับ
จับอย่างนี้นี่เห็นไหม
กินเยอะๆโตไวๆอร่อย
หลัง
จับตูดมันลูกจับตูดมัน
เด็กๆเดี๋ยวต่อไปเราจะไปให้อาหารเป็ดกันนะครับ
ไปให้อาหารเป็ด
เดินออกมาจากร้านหมูเลยลูก
มาถ่ายรูปมาที่จับมือกัน จับนี้จับจับนี้มาที่นี่ดีกว่าดีกว่า
เอาแถวเลยเด็กๆ ทำมือสองมือประสานกันไว้
ไปให้อาหารเป็ด ให้แล้ว
ให้วันนี้นะครับเรียกว่าหยวกกล้วยนะครับเป็นต้นกล้วยเอามาจับนะครับ
ทำอย่างนี้
วิธีให้นะครับ วิธีให้อาหารเป็ด เมื่อได้หยวกกล้วยแล้วลูก นั่งยองกับพื้น เขากินกับมือ
แล้วถือเนี่ยลูกแล้วถือเหมือนแม่เนี่ย แล้วเอาที่แม่เอาที่แม่
จากกะจี้
เซิร์ฟเซิร์ฟทำอย่างนี้ลูก ให้คุณตาทำให้เซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟลูก เซิร์ฟเอาลูก เซิร์ฟดูแม่
ไม่ต้องกลัวลูกเป็ดไม่มีฟันนะครับ ลุง
พี่กี่เอาอีกป่ะลูก
เอาอีกไหมคะเซิร์ฟเซิร์ฟ
ไอ้กี่แบมือแล้วแบมือแล้ว
เซิร์ฟมานี่เซิร์ฟ
มือไว้ไม่ต้องกลัว เก่งมือไว้
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงดิลูกเป็ดมันกินไม่ถึงลูก
วาวาเดี๋ยวตกน้ำยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
แบมือแบมือแบมือ แบมือเลยแบมือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวลูกเป็ดไม่มีฟันนะครับ
ไม่มีฟันไม่กัดแบมือเลยลูกแบมือเดี๋ยวเขามาเอาแบมือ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 ไว้แบมือ
นี่ดูน้องนี่
ยอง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 แบมือ
ยองยองลง
ยองยองยองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวแบมือแบมืออย่ากลัว แบมือ
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
เดินมาเลยลูกไม่ต้องกลัว
ไปเลยลูกไปเลยเดินไปเลยให้หมูวิ่งกลัวไก่มันจะออกมันมาไหมไก่มันไม่ติดกับลูก
ๆแมตตี้ยกสูงๆลูกแมตตี้เอายกสูงๆเออ
จับไป
อย่าโปรยเดินเข้าไป
ยกสูงๆอย่าโปย
เข้าไป เดินเข้าไป
เดินไปลูกไม่ต้องกลัว เดินเข้าไปเลยลูกเดี๋ยวมันจะสนุกลูกไปเดินเข้าไปเลย ได้ครับได้ครับ ไปเลยลูกเข้าไปเลยลูก พ่อคุณแม่จะถ่ายรูปเข้ามาได้เลยนะครับ มาได้เลยครับ
เทลงไปเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับเปล่าครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ปิดก่อนขังเลยไอ้ตัวไก่นะ
เอาเลยค่ะหนึ่งเข้าไปเลยค่ะวิ่งเลย
นี่เดี๋ยวได้เก็บไข่ลูก ไม่ต้องกลัวลูกไก่เราไม่มีฟัน ไก่จะกลัวลูก ใช่ เพราะมันไม่ได้แปรงฟันลูกไก่ฟันหักหมด ฟันไม่ดี
วาวา วาวา โอเค โน่นโน่น
เด็กๆครับใครให้อาหารเสร็จแล้วออกมาข้างนอกเลยครับเดี๋ยวเราจะเก็บไข่ไก่กันนะ
ไป เราไปเก็บไข่ไก่ เดินมา มาหนูดี
แล้ว
ไปอันรีบออกเดี๋ยวมันจะออกเร็วๆๆๆ
ไว้ไม่ต้องเดินมาหานะครับเดี๋ยวจะวุ่นวายนะ
เจ้าครับ นี่ไงเดี๋ยวเข้าไป เข้าแถวไว้
ยิ้มหวาน เดี๋ยวเข้าไปประตูนี้ครับ
เรียบร้อย
เด็กๆครับหันมาฟังพี่ลูก หันมา เราจะเข้าไปเก็บไข่ไก่นะครับคนละ2ฟอง2ฟองนะครับ น้องเซิร์ฟจำได้ไหมเราเก็บไข่กี่ฟอง เลยเหรอ ไม่ใช่ครับไก่นี้เก็บไปแล้วนะครับเราเอาไปกินไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีเชื้อตัวผู้ผสมนะเราเอาไปฟักไม่ได้นะครับโอเคไหมเด็กๆ2ฟองอย่าลืมว่าอันนี้เป็นไข่สดนะครับ เป็นไข่สดนะครับไม่ใช่ไข่ต้มนะลูกอย่าทำแตกนะทำแตกทำไงครับลุง
ไข่ละร้อยนะลูก
โอ้ต้องเสียตังค์เลยเนี่ย
เอาเลยลูก
เอา2ฟองเอาไว้หยิบเลย
เก็บไข่เสร็จแล้วนะครับ
ไปครับ ใครยังไม่ได้เก็บ
โอเคเดินออกไป
มาเลยลูกของสาว ไปครับ
เข้าไป
เก่งมากนะครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยก้าวเข้าไปเลยลูกไม่ต้องกลัว
ดีจะไปหยิบตรงนี้ไข่ที่มันมีไก่
ไป
โอ้โหได้เก็บไข่2ฟอง โอ้โหเก็บไข่ก้าจ้า
แต่ยังอยากเก็บอยู่ เกี่ยวอีกไหม
จับแบบนี้ นุ่มนะนิ่มๆ
มานี่เร็วพอแล้ว จะพอแล้วจะมาหาแม่
เดี๋ยวเสร็จแล้วล้างมือ
ใจเย็นลูกแพะพี่มี2ตัวนะ
กินไม่ทัน
พี่รอก่อนมานี่พี่ไปล้างมือลูกไป
ไก่เดี๋ยวเสร็จแล้วล้างมือเลยลูกฟอกสบู่ให้เกลี้ยงเลย
ขึ้นไปสิลูกขึ้นไปขึ้นไป
ตี้มาเลยขึ้นเลย
มาตรงนี้ก็ได้มากี่ตรงนี้
เด็กๆเดี๋ยวเอาหญ้าใส่ลงไปในคอกแพะได้นะครับใส่ลงไปทั้งกำเลยลูกแต่เขากินของเขาเองนะ เสร็จแล้วนะครับไปล้างมือเลยนะครับ
ล้างมือล้างมือนี่
ฟอกสบู่เลยด้วย ฟอกสบู่ด้วยนะลูก
ในร่มก็เย็นหน่อย แดดร้อน
บอกได้ลูก
กินอะไร
น้ำสามที แล้วของ